น้องเขาป้ามาหานาที สิกลับบ้านแล้วมาพอเห็ดหลายเถอะพี่น้องเอ้ยดู เห็ดแม่มาหลายเถอะมีแต่งามๆตัวโมเตมิได้พี่น้องดู เห็ดผึ้งเกาลัดจ้ะ โอ้ยหลายคักหลายเนี่ย อากาศหนาวเย็นเนี่ยเห็ดตัวนี้ออกอะพี่น้องดูอ้วนตู้ปุอยู่ นะมึง สิกลับบ้านเราเริ่มล่าไหม เห็ดตัวนี้หลายก้มๆเงยๆแล้วมันอะไรไหมพี่น้อง มันวินหัวผู้เฒ่าเนาะ อืมพี่น้องเอ้ยหลาย นี่ ว่าไปไกลหรอกจ้ะ ว่าไปไกลนี่ รับรองเลยว่ามาคราวเดียวนี่อุ้ยมองไปเห็นนะพี่น้องว่าไปจังได นั่งตะมุตะมิอยู่ถนนนี่นี่นี่ โอ้ย โอ้ยอีกดอกนึงโอ้ยข่อยนาย ดอกข่อยเบิ้งว่าหันน้องเป็นเห็ดเผิงหวานแน่ๆพวกล่ะ เต็มเลยพี่น้องโอ้ยเห็ดจังไหนละมาหลายแท้ เฮ้ย เบิ่งนะพี่น้องดู เฮ้ย โอ้ย เพิ่นนี่น้อยโพดว่าเอา เลือกได้ดีแล้วนี่นั่นน่ะเห็นปะ อ๋อน้อยน้อยก็เอางามสมบูรณ์เอา เด้พี่น้องเอ้ยดูความงามของเพิ่นแหม่ กำลังงดแดงขึ้นแต่ นี่เอาบ่ บ่เอา เนี่ยเอาหมูอ้วนๆนะโอ้ยพี่น้องดู งามแห้งดู โอ้ยโอ้ยเนาะ กลมๆเงยๆแหม มองไปพี่น้องพูละตะมุตะมิเลย คอยว่าไปต่อแล้วคอยว่าเมื่อยเอ้ยคอยว่าเมื่อยคอยเมื่อย ว่าหันคอยเห็นอยู่ข้างนี่ เนี่ยเดี๋ยวเอาไปหารถนะ เห็นไหม โอ้ยนึกว่าเป็นเห็ดเพิงหวาน คือสิบ่มีแล้วล่ะจ้ะพี่น้องเห็ดเพิงหวาน หมดรุ่นไปแล้วจ้ะ แต่ว่าเพิ่นนี่ดอกไงเด้อพี่น้องดู ว้าวสมบูรณ์ความดู โอ้ยบักไงบักเต อืม นี่เพิ่นน้อยๆนี่เพิ่นถือกันโตทากกิน ถือโตทากกิน <laughs> อะจ้ะโอเค โอ้ย พูดมองไปผมก็เห็น เดี๋ยวที่ย่างออกไปหันละ เห็นละ รถเลี้ยวเขี้ยวคด หนึ่งบ่เห็นเห็ดล่มนะคะพี่น้องคอยหาเห็ดล่ม สองบ่เห็นเห็ดออม หนังไก่ นะคะ แล้วเห็ดอย่างอีกบ่เห็นนะ โอ้ยเถ่า เถ่าเน่า แล้วพวกเห็ดดงเห็ดดินเขา เมื่อพี่น้องนี่ ต้มเหมาะ ต้มแม่ อู้ดองก็เห็นนั่น เฮ้ย เมื่อยเด้ล่ะนี่ต้มเหมาะ นี่ก้มๆเงยๆเดี๋ยวสิเป็นล้มเด้อสิบอกให้ หลายหลายเห็นไหม เอ้าอันนี้เป็นแมงบ่เอา อันนี้มันมันเป็นแมงพี่น้องมันเป็นเสื้อล้างเห็นบ่แต่บ่เอา ปล่อยเขาปล่อยสปอร์ อันนี้ล่ะ เอาอยู่อันนี้บ่เอา นี่เห็นบ่ เห็ดเกาลัดหลายแหงโอ้ยสมบูรณ์ขนาดได้พี่น้องดูอุ้ยโอ้ย อืม โอ้ปุอยู่ สมบูรณ์ไหมโอเคไหมเธอบ่โอเคจ้ะมีเสื้อลา บ่โอเคบ่โอเค เบิ่ง เห็ดดินเห็ดดินคล้ายๆก็เห็ดไข่อะพี่น้อง เขาก็บ่เคยกินพี่น้องเขาบ่เคยเก็บ นะเขาเจ้าก็กินบางคนมันว่าฉันกินพะนะเพื่อนนะนี่ รุ่นพี่เพิ่นก็ว่าเพิ่นกินนะ สามดอกก็ได้ป้นพุ่นนะนี่ ว้ายกลับบ้านแล้วพี่น้องมืดแล้วมืดแล้ว มืดตื้อๆแล้วจ้า โอ้ยพี่น้องดูนั่นนั่นนั่น ก็แล้วว่าเห็ดอีหยังเพิ่นนะดู เห็ด ผึ้งขาลายหัวส้มพี่น้อง คนเราบ่เคยเห็นเลยดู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 มันขาลายอีหลี นั่นเห็นบ่ หัวส้มพะนะ เจ้าคือเกิดดอกเดียวฮะนี่ ข่อยบ่เอาได้พี่น้องข่อยสิปล่อย ข่อยสิวาดไว้นี่ นั่นยังอ่อนๆอยู่พี่น้องเห็นบ่ ยังอ่อนๆอยู่ บ้านอื่นเมืองอื่นเพิ่นบ่อึดเด้อจ้าบ้านข่อยนี่เห็นปีละดอกแล้วพี่น้องก็สิปล่อยไว้ในป่านี่จ้ะ ข่อยสิวาดไว้ในป่านี่ให้เพิ่น ให้เพิ่นอันนั้นนะ เบิ่งนี่ได้ ให้เพิ่นนั่น ปล่อยสปอยเพิ่นขยายพันธุ์ ไม่หยังนะ อ๋ออ๋อบ่แม่นบ่แม่น เห็นดอกเดียวไหมพี่น้องโอ้เห็ดแหม เขามองเห็นเห็ดผึ้งหวานหลงพี่น้อง โอ้ดูดูเห็ดอันนั้นก็หลาย ว้าดูโอ้ย นี่ นี่พี่น้องดู แต่มันเฒ่าแล้วโอ้ยแค่ดีใจพี่น้อง มันเหมือนฤดูของเห็ดผึ้งหวานแล้วไหม ป้านี่ฟังนี่เขาว่าเขาจักเทือพี่น้อง ทั้งๆที่มันอยู่น้ำกันนี่เนี่ยแค่ถนนการกันกันนี่เห็นอีกดอกหนึ่งพี่น้องเห็นปะ ว้ายเห็ดผึ้งหวานอุ้ยเธอเธอหลงมาได้จังไหน ฮะ เออนี่นี่นี่ มึงดูพี่น้อง ว่ากี่หายเลยจ้ะ ว่าข่อยคือว่าเคยเขาฟังนี่จักเทือข่อยงงมากเลย นี่ดอกอันนี้เป็นตาหักเห็นปะ เฮ้ยเนี่ย นั่นเห็ดผึ้งเกาลัดเป้าเหมาะอยู่ นี่นู่นเห็นว่าเห็นอีกแล้ว อืมพี่น้องโอ้ยทองนี่เท่าอะนะนี่ ต้องเหมาะอยู่นี่พี่น้องโอ้เป็นตาหักให้ โอ้ยใกล้ที่กลับบ้านแล้วนี่ ได้หลายแล้วพี่น้องใช่ล่ะ นี่เห็นปะ ได้หลายแล้วก็จะกลับบ้านแล้ว นั่นเอาหัวหลุดเออหมวกหลุดอ่ะ นะอ่ะ นี่ เห็นไหมคะ อืมดีใจ ดีใจที่ได้เห็ดอัน ได้เห็นเห็ดอันนี้ เห็ดผึ้งหวาน นะคะพี่น้องนี่ หนึ่งดอกเถาสองดอกนุ่ม เห็ดผึ้งเกาลัดแม่มางามเถอะ มาหลายเถอะ สิไปไปเบิ่งเห็ดดำพี่น้อง อืม ว่ามันออกบ่อีกป้าหนึ่ง เราก็กลับบ้านเลย นะ อืมจะเป็นเนาะ งามหายโอ้ยไปกลับบ้าน นี่ สิไปเห็ดเมนูหมัวหมัวให้เบิ้ง สิไปเห็ดเมนูหมัวหมัวให้กินให้เบิ้งมื้ออื่นน่ะ ทำเขาว่ามีเวลาก็ต้องเอาไปส่งมันไกลดิพี่น้องเอ้ยไปส่งเห็ด อืม ดู นี่ ต้องปล่อยสปอร์ ขยายสปอร์ ไป ในป่านี่ต้องมีเห็ด นะ ในป่านี่ต้องมีเห็ดเพิงหวานแท้แน่นอนพี่น้อง แต่แปลกว่าข่อยบ่ยางจักเทื่อ เห็ดปะการังพี่น้องย้ำแซ่บ ค่ะ กำลังงาม จะบ่เอาหลายจ้ะเอาพองาม